วันนี้ไฟดับ ไม่รู้จะทำอะไรครับ เราก็จะมาเล่นเกมแข่งกันสองคนกับเมีย ถ้าใครแพ้ก็ อันนี้คือบทลงโทษนะครับผม เดี๋ยวจะมาดูกันว่าบทลงโทษของเราจะเป็นยังไง นี่นะครับ เวลาที่ได้ 53 ไป เล็งดีๆ ไม่ต้องรีบ เป่าแรง เป่าแรงๆ กว่านั้น
ก้มลงไป ก้มลงไป เป่าแรงๆ เป่าแรงๆ